เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ โอ้โอ้
โอ้โห
มีอะไร
ความลับเปิดเผยจ้อย
ความลับเปิดเผย เอา
ความลับเปิดเผยจ้อย อุตส่าห์ตั้งใจจะเก็บผ้ามาให้แม่เหรอลูกเก็บมา
เจ็บได้ไหม
โอ้ยความลับหนูเปิดเผยเลย
เอาเจ็บได้จริงๆครับท่านผู้ชม
โอ้ย
เอาไปให้แม่
ข้ามมะม่วงข้ามมะม่วงมาแล้วโอเคไปกลับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดี FC นะครับผมช่วงบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะปล่อยหมูดาวนะครับวิ่งเล่นตามบ้านเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ไอ้ไดอ้วน อยากไปวิ่งเล่นแล้วสิ หมูดาวว่าพ่อตอนไหนจะปล่อยผม ผมจะวิ่งเล่นได้แล้วถึงเวลาผมจะปล่อย ผมจะวิ่งเล่นครับผม ไง อ้อนแล้วอ้อนใหญ่แล้วอ้อนใหญ่แล้วอ้อนใหญ่แล้ว ยังไม่รู้ตัวนะครับว่าพ่อกับแม่เตรียมอะไรกันไว้บ้างนะครับ วันนี้นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่าน ซื้อมะม่วงนะครับเพื่อจะถวายนะครับหมูดาวนะครับผมหมูดาวรู้ตัวไหมลูก มีผู้ใหญ่ใจดีท่านซื้อมะม่วงมาให้หนูนะ หนูอยากวิ่งเล่นหรือยังรู้หรือเปล่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ไว้ให้หนูด้วย ฮะว่าพี่หลงพี่หลงพี่หลงเอาพี่หลงพี่หลงโอ้โหโอ้โหพี่หลงพี่หลงก็จะอ้อนเหมือนกันโอ้โหมาอ้อนพ่อทำไม ผมรักไปแล้วดูดูดูกินหญ้าพี่หลงกินหญ้านะครับ ดูดูดูโอ้อ้อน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 โอ้โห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 ดูดูอ้อนใหญ่เลยอ้อนใหญ่เลยอ้อนใหญ่เลย ระวังขาหลังเต่านะครับโอ้โหโอ้โห ผมก็รักพ่อเหมือนกันครับ อ๋ออ๋อ ดาวครับอยากวิ่งเล่นหรือยังครับมาดูกันนะครับว่า ดาวเขาจะไป ที่เราคิดว่าเขาจะไปไหมนะครับเราเตรียมของไว้เพื่อเบิงสวงหรือว่าเส้นนะครับถวายให้กับน้องดาวนะครับจากพี่กรุณานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราเตรียมอะไรกันมาไปดูกันครับผม มาแล้วครับ นี่ สิ่งที่เราเตรียมไว้ครับผม
มะม่วงนะคะสวัสดีค่ะเราเตรียมมะม่วงนะคะไว้ถวายน้องดาวให้กับคุณพี่กรุณานะคะท่านสั่งมา10 โลนะคะแต่ว่ามันยังไม่สุกนะคะเราล้างเฉพาะพอได้ถวายน้องดาวก่อนท่านอยากให้ถวายน้องดาวให้ท่านด้วยนะคะเราก็ล้างเฉพาะจำนวนจำกัดที่จะเฉพาะถวายก่อน อันที่เหลือก็รอให้มันสุกแล้วก็ให้น้องดาวกินนะคะท่านชอบที่น้องดาวกินมะม่วงแล้วก็คายเม็ดเอง นะคะท่านชอบตรงนั้นท่านก็เลยอยากให้น้องดาวได้กินของอร่อยๆขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคุณพี่กรุณามากๆนะคะสำหรับมะม่วง10 โลของน้องดาว
เอาอย่างนี้ไหมครับ ท่านผู้ชมนะครับเราจะเล่นซ่อนแอบหมูดาวนะครับเราจะ
เราต้องซ่อนตัวนี้ไว้ก่อนนะ
ซ่อนตัวที่ในรังไว้ก่อนแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราจะเอาเก็บไว้แบบไหนนะครับเราจะปิดไว้ยังไงมาดูกันครับผม
ใช่ ใช่ มันต้องถวายก่อนไง
ก็ยกถวายก่อนวะ ยกขึ้น
ก็ต้องไปถวายก่อนแล้วค่อยมาซ่อนเดี๋ยวขออนุญาตเก็บลังก่อนเดี๋ยวน้องดาวจะมาค้นที่เรายังไม่ได้ล้าง
ก่อน อ่ะ โอเค
ขออนุญาตเก็บลัง
อ่ะตอนนี้แม่ดาวก็ได้ถือพานใส่มะม่วงนะครับ เพื่อจะถวายนะครับ เอาลงออก
สา
นะครับ
ธุสาธุสาธุพรใดอันประเสริฐขอจงบังเกิดกับคุณพี่กรุณานะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาและร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะคะสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธ
ท่าน ถวายมะม่วงให้น้องดาว10
ุ
โลนะคะ ขอได้ให้ได้คืนกลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะสาธุสาธุสาธุมะม่วงที่เรา
สาธุ สาธุก่อนอ้วนสาธุ สาธุ
สาธุก่อน สาธุครั้งนึงก่อน
สาธุ อ้าวเดี๋ยว
มะม่วงที่เราถวายแล้วเดี๋ยวเราไปซ่อนแอบน้องดาวกัน
อ้วนรอก่อนรอก่อนแป๊บหนึ่งอ้วนรอก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อจะเล่น
ให้ชิมได้ไหม
ไม่ให้ชิมหรอก
ชิมก่อนลูกนึงได้ไหม
เดี๋ยวเขาจะดูว่าจมูกของเขานะครับ ว่า
ไม่ถ้าเขาสมมุตินะพ่อนะสมมุติว่าถ้าเขาได้ชิมลูกนึงจมูกเขาจะดมกลิ่นหามะม่วงไง สัมผัสหามะม่วงลองชิมไหม
เอาชิมก่อนก็ได้เอา
ลองไหม ลูกนึงเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับ
มันอ่อนแบบนี้
อ้าว เดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะคายเมล็ดยังไง หรือว่ามันสุกไหมนี่
มันไม่สุก
มันไม่สุกเหรอ เอาโอ้ยว่าคายเมล็ดแล้วตกลงแล้วนะครับ นี่คือเมล็ดมะม่วงนะครับแต่ว่ายังพอเหิมนะครับ
ดิบเลยแหละไม่เหิม
โอ้ นี่ครับแบบนี้ครับ
เอาเก็บกิน
เจ็บกินโอ้โห
โอ้แสดงว่าที่คายออกมานี่คายออกมาพอเม็ด
ขออีกขออีกอ่ะ เมล็ดไม่กินไม่กินไม่กิน ไม่กินครับ ป๊อบกินไหมไม่กินกินเอาแต่อันนี้มัน เดี๋ยวเขาคายออกมาอีกนะครับนู่นตกลงแล้ว นู่นครับเมล็ดครับผม นี่เป็นเมล็ดมะม่วงนะครับ เอา เรามาดูกันนะครับว่าแม่จะไปซ่อนวิธีแบบไหนครับไปดูกัน ซ่อนยังไงน้องดาวจะไม่รู้ หรือว่าเขาจะจมูกดีไหม เอาใส่พานเลยแม่ใส่พานเลยใส่พานไปเลยโอเคเอาไว้บนโต๊ะเก้าอี้ เรายังไง หลงงงครับท่านผู้ชมหลงมาดูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่
ไหน เอาแบบนี้เลยเหรอ
น้อง ใช่ หาไม่เจอ
ฮะ
หาไม่เจอ
ไม่เจอใช่ไหม
ใช่
อ่ะเรามาดูกันว่านะครับ น้องดาวจะจมูกดีหรือเปล่านะครับเราเล่นซ่อนแอบนะครับ เฮ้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 
เธอกลัวนางมาร้ายใช่ไหม
ไป รอดูกันนะครับว่าหมูดาวนะครับเราหาเห็นไหมครับ สิ่งที่เราเตรียมไว้นะครับผม ไปกันเลยครับผม
ไป แม่ซ่อนไว้ตรงไหนนะ
ไปนะครับ
แม่ซ่อนไว้ตรงไหนนะ แม่ซ่อนไว้ตรงไหนนะ แม่ซ่อนไว้ตรงไหนนะ
ไปไหน ไปดูหาเจอไหม หาเจอไหม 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 หาอะไรเอา
ดาวหา
เจอแล้วครับ เจอแล้ว โอ้โอ้
โอ้โห
มีอะไร
ความลับเปิดเผยจ้อย
ความลับเปิดเผย เอา
ความลับเปิดเผยจ้อย อุตส่าห์ตั้งใจจะเก็บผ้ามาให้แม่เหรอลูก ความลับเปิดเผยเลย งั้นก็เก็บผ้ามาให้แม่ด้วย ความลับหนูเปิดเผยเลย เก็บมาเก็บพานมา เก็บพานมาเร็ว
เอาเจ็บได้ไหมเจ็บได้ไหม
เก็บมา เก็บมาเก็บมา
เจ็บได้ไหม
โอ้ยความลับหนูเปิดเผยเลย
เอาเจ็บได้จริงๆครับท่านผู้ชม
โอ้ย
เอาไปให้แม่
ข้ามมะม่วงข้ามมะม่วงมาแล้วโอเคไปกลับไปเอารางวัลหนูไป ไปกลับไปเอารางวัลหนูไป ไปเอามะม่วงหนูเด้อไป
มีมะม่วงนะครับ
ไปกลับไปเอามะม่วงหนูไป ดาวบอกว่ามันยังไม่หวานครับพ่อ ไอ้นู่นมะม่วงหนูอยู่นู่นไปเอารางวัลเด้อไป เอารางวัลคนเก่งให้เก็บพานไป ไปเล่นเด้อไป ไปเล่นไป ไปจะไปไหนก็ไปไป จะไปไหน วันไม่มีชาม แม่ล้างเสร็จแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าไหนไหนไหน เดี๋ยวเอาชามไปเก็บให้แม่ด้วย เดี๋ยวแม่ล้างก่อนแม่ล้าง ไปอ่ะ ไป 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 ไปไป ไปกินแล้วต้องทำงานไป ไปเอาไปเก็บเด้อไป ไป แต่ว่างไหมว่างไหม ว่างวะ ว่างวะ ไหนจะวางตรงไหนวางมันตู้เลยนะ โอ้คือเก่งจังวะ โอ้เก็บได้ไหมลูกเก็บให้แม่ไหม เก็บให้แม่ไหมนั่นนั่นนั่น เก็บไหมแม่ เก็บเออวางไหม ไหนวางตรงไหน ไหนโอ้ดูจะวางตรงนี้โอ้เออไป วางตรงนี้ละไป วางตรงนี้ละไป เดี๋ยวแม่วางไว้เองไป ไปเล่นเด้อไป ไปเล่นไปครับไป ไปเล่นไป จะไปไหนอีกมันหมดแล้ว อ้วน สำรวจก่อนครับ สำรวจรอบบ้านก่อนครับ
บ่แม่นหิวนะ
สำรวจรอบบ้านก่อนครับ
บ่แม่นหิวน้ำติ หิวน้ำตัวเปิดน้ำให้สร้างกินก่อนนั่น
มาแม่เปิดให้กินน้ำครับ นี่ดี ไอ้เอกเอ้ย ไปเล่นเด้อบัดนี้ไป ไปถอย ที่เขาไม่ยังถอย
กะละมังอยู่นั่นดิเจ้าบ่เอากะละมังมาให้ลูกเนาะโอ้ยลูกสิเจ็บกะละมังมันก็สิอันนี้คนอยากเจ็บอยากซอยเนาะ เจ็บมะกะละมังแล้วไปใส่บกม่วงนั่นไปเก็บบกม่วงยังอยู่นั่น
เอาไปใส่บักม่วงเด้อ ไป เอานี่ไปใส่บักม่วงเอา ไปไป ไป ไปลูกไป ไป
เก็บ2-3รอบเนาะ <laughs> โอ้ยเงินหลายเอาไปไว้บัดนี้
กูมองอีกบ้านนั่น เออนั่น
ไว้ใส่ไว้ใส่เอ้าไว้ใส่ โอ้ไว้นี่ไว้นี่มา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 อะ มา กินบกม่วงนี่บกม่วงเหลือเซลสะนี่เดี๋ยวไปเล่นเอ้า อ่ะ ใช่เปล่า บกม่วงบ่ค่อยสุก โอ้เสียงหย่ำนะ ไป หาเล่นไป ไปไปไปเล่นข้างนอกไป ไป ไป ไปมาพี่มา ไปลูกไป แล้วไปแล้วไปเล่นตัวเถิด
โอ้ กินบกม่วงแล้วเห็นโตเสยตุยเลยสิ โอ้ถ้าแม่แม่ FC ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันวิสาขบูชานะคะ เป็นวันพระใหญ่ ก็ขออำนวยอวยชัยให้แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆร่ำรวยเงินทองนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนปราศจากโรคภัยนะคะ ผลบุญที่แม่ FC ได้ทำนะคะ ใน วันนี้หรือทุกๆวันที่ผ่านมา ก็ขอให้แม่แม่ FC นะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สุขภาพร่างกาย แข็งแรงตลอดปีตลอดไปด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ